สำบายดีพี่น้อง เวทีไปฮอดไสแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงรถ รถเฮียบ หน้างานพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายกำลังมาลงของ เดินสนามดีพอปานหยังพี่น้อง สนามโรงเรียน รถเฮียบของเรา ทำงานแล้วพี่น้อง วันนี้จอประดับ ดับใกล้แล้วแล้วพี่น้อง โอ้ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ทีมงานรถบัสยังมาไม่ถึงพี่น้อง มาบ่ทันฮอด ลมหนาวเริ่มมาแล้วพี่น้อง ส่วนพ่อยุทธย่างเลาะหน้างานกันนะพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกิน มันกำลังล้อมสังกะสี ทางนี้เพิ่นบ่ล้อมติพี่น้อง เพิ่นล้อมทางนี้ทางเดียว รถไฟ มีหยังน้อบัดนี้น้อ
เอาแม่มาใส่ แม่มาใส่
<laughs> เอ้อแม่ก็ย่างอยู่ตามนี่แหละ
มาใส่แม่ไปกินข้าวกินน้ำไปซื้อข้าวรูด
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พักผ่อนแม่พักผ่อน
กินข้าวรูดแม่
เอาพักผ่อนพักผ่อนตัว
คนเด็กมาครับเตะตะกร้อเพิ่นน่ะแม่เฮ็ดไป
เขาบ่เมื่อยได้คนเตี้ยแต่ก่อน
อยู่ไส โอ
เตะตะกร้อเขาบ่เมียว่าหยังเนาะ
้ ป้าเขาบ่ได้ดอก เออ เขาวัยรุ่น เมียบ่เป็น
เขารัก30 40เนี่ยเมื่อยแล้ว
เออ เริ่มเฒ่าแล้วแม่นบ่
เริ่มเฒ่าแล้ว
อะไรคะนี่
ไปซื้อ
ฮะ เอาคือจัง
อีแม่กินข้าวกินน้ำไป
แม่ก็กินแต่มื้อเช้าแล้วแม่ก็บ่ทันได้แวะชวนพยุทธหาย่างเลาะอยู่
นั่นเดี๋ยวนะอีแม่ก็ไป เฮ็ดไปเฮ็ดไป
บ่
เฮ็ดแม่ตามมาเฮ็ดปะ
<laughs>
ตามกระแสได้แม่
รับเป็นโมแล้ว
ตามกระแสได้แม่
<laughs>
ตามกระแสตัวไปที่ไหน
เออ
ลงแล้วบ่มาไปแชร์ไปแชร์เขาไปแชร์เร็วลงแล้วลงแล้วเขาไปแชร์
ไหนคือบ่เห็น
ไปแชร์30แชร์ล่ะ เอาวิธีเลยเขาเดียวได้ไป
<laughs>
เดี๋ยวพวกนี้ไปทุกงานว่ะ
ทุกงานมีทุกงาน
ทุกงานบ่
ไปน้ำทุกอัน คอนไว้กับไป นักอีกกับไป คอนไว้กับไป
คนไว้ออกคนไว้กับมัน แมลงเนี่ย
เจ้าไปทุกงานเลย
เอา
แม่ว่าให้เอาสีย้อมผมมาย้อมสวยๆแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เข้าบ้าน
นี่ว่าเมื่อวานเราลืมกันลืมแม่ว่าไปหอกันนอน เขา
วันที่18 19
ก็อยู่สีเกต ไปสีเกต
วันที่เท่าไหร่
มันจะยิงเอ็ด
18 19นี่แหม่
ยี่เบสไปวงสองต่อ
มันอยู่สองมื้อพุ่นเด้ กะถ้าคำสั่งเพิ่น คือเก่าล่ะ เอาพี่น้อง เว้านัวหัวม่วน อ้าวเป็นไผน้อมายืน ปวดขาอยู่นี่เนาะ ฮะ
จะมามาบ่
มาดันมาโดนเติบแล้ว
ไปนอนเลย
เจ้าหัวตะมา แล้วเจ้ามา
เขากำลังล้างตาแล้ว
เจ้ามาฮอดตะหึง
ผมมาหอดบาง ก่อนเที่ยงนี่แหละมากับพวงมานี่
โอ้ถึงมาก่อนตุกข่อยอยู่คันว่ามากับเห็นแตะพ่วงมันนี่กับบักเบน
อยู่ไสล่ะ เฮ็ดหยัง
นั่งพากันนั่งโซกันเล่นอยู่นี่แหละ
พญายนุชเด้
ฮะ
พยุทธเด้
พอหยุดอยู่รถ
จอดไสอ่ะ
นี่เด้ นี่ซองนี่
แรงๆสิไปเลาะของหลายหลาย
ว่าสิชวนพ่อยุทธไปเดี๋ยวนี้ล่ะเพราะว่าแลงๆก็สิแล้วก็สิ
เออ มันเป็นตลอดอยู่ มันลมมันเย็นดี
เฮาเลิกจักทุ่มจักยามบุมัน ฮะ ตี 3 พี่น้องได้ตัวใดน้อเนาะ นี่ตัวใดเหลือ ว่าสิย่างอันนี้ ย่างไปเบิ่งแม่ค้าลอตเตอรี่
เออ มันก็ใบละ 100 เบิดนั่นล่ะ
แม่ค้าเหลือตัวใดน้อเนาะ
ตัวไหนแม่ติ้งเอาไปจักชุดแน่ ใกล้แล้ว
จะไล่ <laughs> ใบละ 100 ติ
จ้า
เอาอันนี้เปียง 600 นี่เปียง
เฮาอย่าไปหวัง นี่เฮาหวังพุ่น
เอานี่ค่ะ
เออ
บ่มีตัวฝัน บ่มีตัว คันแม่นเอาก็สิเอาพอได้ลุ้น
เอาแม่
อยู่ไสบุจักอัน
นี่ เอาอันนี้ก็ได้
ฉันบ่ได้ถือเงิน
เขาว่ามันสิเบิ้ลอีกได้งวดนี่ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว
เบิ้ล 00 นี่บ่
ย่างเขาไปขายพุ่น
นี่
ย่างเขาไปขาย เดี๋ยวก็ได้ขาย
บ่ได้ถือเงินมานำพุ่น เงินอยู่พุ่น
เดี๋ยวย่างไปนำก็ได้ค่ะ
จ้า เราเอาบ่น้อเนาะ เดี๋ยวถามเราเบิ่งกัน
ไป ไป เออ เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมด
ซื้อพอได้ลุ้น ลุ้นไป ลุ้นบ่ถืกจักเทื่อก็เจ๊งแน่เนาะ เฮาก็ได้
งวดนี้ข้อยซื้อเจ็ดใบ
เตี้ย
ประวัติศาสตร์เลย
งวดว่าหั่นนั่น พอหยุด
งวดว่าหั่น 10 ใบคือกัน
งวดว่าหั่นพอหยุดหกใบพุ่นเด้ ยายไล ซื้อพอได้ลุ้นบ่นะ
ข้อยซื้อแต่บ้านเลขที่ครับ อัน บ้านเลขที่ครับ ทะเบียนรถแค่นั้นแหละ บ่ซื้อแนวอื่น
ซื้อทอ 85
ป้าปามหนาเนาะ งวดที่แล้วเนาะ
เออ
ซื้อ 88
เออ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง